ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์และรายงานสภาพอากาศของประเทศไทยเราประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะอยู่นะโดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ข้อมูลจากเว็บไซต์ แอร์ โฟร์ ไทย ดอท คอม นะครับผม แล้วก็ วินดี้ ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับช่วง สิบแปดนาฬิกานั้น จะมีการพยากรณ์อากาศแบบสรุปนะครับผม ไม่มีรายละเอียดเท่าที่ควร แต่ก็จะสรุปมา เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราได้เลยครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ เป็นการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยพบว่าประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนทางภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้มีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และยอดภูมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น และระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากมีอากาศแห้งนะครับผม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับผมในช่วงเช้า ทั้งนี้เนื่องจาก บริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน สำหรับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้ ทำให้บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงทำให้บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสภาวะอากาศที่มีผลกระทบต่อ การสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ เป็นการแบบย่อนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว มีหมอก ในตอนเช้า อุณหภูมิยอดดอยอยู่ที่ ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิช่วงกลางวันสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศ หนาวอยู่ในช่วง อุณหภูมิอยู่ในช่วง แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส นะครับผม เราเลื่อนมาทางภาคกลาง โดยภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับภาคตะวันออกของประเทศไทยเราคาดการณ์ว่า จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีคลื่นสูงตามแนวชายฝั่งน้อยกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม ส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วง สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส นะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับทางภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนจังหวัดสงขลาลงไป คาดการณ์ว่าจะมีคลื่น หนึ่งถึงสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางอ่าวไทย เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และมีคลื่นสูงตามแนวชายฝั่งน้อยกว่าประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม ส่วนห่างฝั่งอาจจะมีคลื่นสูง มากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางฝั่งอันดามัน แล้วมาติดตาม รายงานสรุปค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของสถานการณ์ฝุ่น ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผม ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยใส่ข้อมูลจากทาง แอร์ ฟอร์ ไทย ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีการสรุปว่าภาคเหนืออยู่ในระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ สิบสี่ พื้นที่นะครับผม โดยค่าเฉลี่ยของทางภาคเหนืออยู่ที่ สิบแปดจุดเก้า ถึง หกสิบห้าจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ มีค่าเฉลี่ยของ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในช่วง สามสิบสองจุดเจ็ด ถึง เจ็ดสิบหกจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันตกส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยมีค่าเฉลี่ยของ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบแปดจุดศูนย์ ถึง แปดสิบสองจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น โดยสรุปภาพรวมส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยค่าเฉลี่ย อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เจ็ดสิบสองจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเช่นกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในช่วง สามสิบเก้าจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปด จุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้น เริ่มอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ หนึ่ง พื้นที่นะครับผม น่าจะอยู่แถวจังหวัด น่าจะอยู่แถวจังหวัดชุมพรนะครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่ง พื้นที่ โดยค่าเฉลี่ยของ พี เอ็ม สองจุดห้า ของทางภาคใต้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ถึง สี่สิบสี่จุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สำหรับค่ามาตรฐานของ พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ควรเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม โดยภาพรวมของประเทศไทยก็อยู่ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล และก็ภาคตะวันออกนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับที่มีที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับผม ส่วนพื้นที่ที่มีค่าเกินมาตรฐานเป็นรายจังหวัดก็อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ เชียงราย น่าน พะเยา ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี และสระบุรี ตลอดทั้งจังหวัดอ่างทองเข้ามาเสริมอีกนะครับผม โดย มีการคาดการณ์ว่าคุณภาพของอากาศช่วง หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้า จะมีปริมาณฝุ่นละอองที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในหลายพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวัง และเตรียมตัวด้วยนะครับผม โดยค่ามาตรฐาน พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ควรเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม ถ้าเกินกว่านั้นทำให้มีผลต่อเริ่มมีผลต่อสุขภาพแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับผมสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั้น ปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐาน วัดได้ ในระหว่าง สามสิบเก้าจุดแปด จนถึง เจ็ดสิบแปดจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม ในภาพรวมพบว่ามีปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยส่วนใหญ่ก็เป็นสีสีส้มนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็มีสีแดงซึ่งค่อนข้างที่จะหนัก โดยโดยพื้นที่สีแดงสำหรับกรุงเทพมหานคร ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งถือว่าเป็นค่อนข้างที่จะอันตรายก็คือ เจ็ดสิบหกจุดหก ที่ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ บริเวณสถานีตรวจอยู่ที่แขวงคลองเตย เขตคลองเตยนะครับ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ ค่าเฉลี่ย และก็สวนลุมพินีก็ เจ็ดสิบแปดจุดสอง นะครับผม ซึ่งถือว่าอันตราย และก็ทางสวนจตุจักรก็ เจ็ดสิบแปดจุดแปด นะครับสำหรับกรุงเทพมหานคร โดยทางกระทรวงสาธารณสุขได้ให้คำแนะนำว่า ประชาชนทั่วไปควรเฝ้าระวังสุขภาพ และลดกิจกรรมกลางแจ้ง ส่วนประชาชนกลุ่มเสี่ยง ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง และใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง หากมีทางมีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์นะครับผมสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในช่วงของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเกินมาตรฐานไปเยอะเลยนะครับผมหลายพื้นที่เกือบจะทั่วกรุงเทพเลยครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เวลาออกมา ทำกิจกรรมข้างนอกหรือกลางแจ้งก็ควรมี ควรพกพาหน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า มาด้วยนะครับผมแล้วก็ใส่ไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยพบ พบว่าอัตราการ เพิ่มสูงขึ้นของ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยทั่วๆไปก็จะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกา จนถึงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นพ่อแม่พี่น้องที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผมควรมีหน้ากากและมีการป้องกันตัวเองนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าสำหรับในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับผมและก็ทางประเทศไทยเราโดยภาพรวมทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง กรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออกก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับผม ความ ความหนาแน่นของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามอุณหภูมิการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิกันครับผมสำหรับประเทศไทยเราโดยแบบคร่าวๆนะครับผมก็พบว่าในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกานั้นประเทศไทยยังอยู่อุณหภูมิอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาพรวมในเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยมีสีเหลืองและก็สีส้มซึ่งอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงถึงสามสิบ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครอุณหภูมิอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวนั้นอุณหภูมิค่อนข้างที่จะลดลงนะครับผมแต่ก็อยู่ในช่วงโดยเฉลี่ยก็อยู่ในช่วง ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบห้า องศานะครับสำหรับสปป.ลาวในช่วง ยี่สิบนาฬิกานะครับผมของวันที่สาม สามสิบเอ็ด เรามาติดตามอุณหภูมิในช่วงเที่ยงคืน ของวันที่ สามสิบเอ็ด รอยต่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ก็พบว่าอุณหภูมิ ก็ยังค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยโดยพบว่าทางท่าขี้เหล็กอุณหภูมิในช่วงเที่ยงคืนอยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียสเวียงจันทร์อยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสและก็กรุงเทพมหานครอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิในช่วงเที่ยงคืนอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามอุณหภูมิกันในช่วงเช้ากันครับผมของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ในเวลา หกนาฬิกานะครับผมก็พบว่าอุณหภูมิ ก็ยังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะต่ำอยู่นะครับในช่วงเช้าเช้าของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ในช่วงหกโมงเช้าท่าขี้เหล็กโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสเวียงจันทร์อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานคร อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสุราษฎร์ธานีอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับผมถ้าโดยดูจากแผนที่ อุณหภูมิของทั้งสปป.ลาวและประเทศไทยส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง สิบ ถึง ยี่สิบห้า องศานะครับผมในช่วง หกโมงเช้าของวันที่หนึ่งนะครับผมก็อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะแบบอากาศสบายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม